ต่อไปตัวละครนิโคโรบินนะฮะ เป็นนักโบราณคดีของกลุ่มหมวกฟางอีกแล้ว ประเภทการใช้เทคนิค ส่วนคอตัวไม่มี
うまくいくといいわね。
มา ไปดูเลย นิโคโรบิน ท่าหนึ่ง อ๋อ งอแขนขึ้นมา แยกร่างได้ด้วย นี่เราใช้ร่างในการโจมตีนะ เป็นไง ไปต่อเลย อ๋อ เดินตามเราทุกอย่างนี่ แสดงว่าใช้ท่าเหมือนกันใช่ไหม ใช่แล้ว เขาจะใช้ท่าเหมือนเรานะ ท่าแรกนะ ท่าสองสิ
あ、敵だなんてやりにくいわね。あなた。
สาม โอเค เมื่อกี้คือท่าสาม หนึ่ง สอง สามสี่
ここに陣を張ろうと思う。敵には消えてもらったわ。
やってくれるぜ。あの船長の部下なら当然か。
อ่า ท่าที่ห้าไม่มี งั้นเรามาบูตพลังกันเลย ผมคิดว่าซันจิไม่น่าจะทำร้ายเราหรอก เอานี่ไปกิน เอาไหนอ่ะ ไม่โดนเลย ถ้าโจมตีทำไมเบาจัง ถ้าโจมตีเบามากเลยอ่ะ
ごめんなさい。楽しくて、ついいつもより力が入ってしまった。
ไปตรงนี้เรายึดแล้วเราไปที่อื่นกันต่อดีกว่า ไปลองท่ากันต่อ ถ้าโจมตีบนอากาศมีไหม ไม่มี อ่า มีท่านี้ที่เป็นวิง บินตามไป อ๋อ บินตามไม่ทัน โจมตีสุดท้ายกระทืบ
あれが噂のジェルマの改造人間。
ก็แรงอยู่ อ๋อ เจอแล้วท่านี้ บิด เป็นการบิด เป็นการจับตัวแล้วก็บิดนะ เมื่อกี้เราไม่เห็นแน่เลย
二度と邪魔してほしくないわね。
君も僕の人気を脅かすのか？野原の一味、油断ならないな。
เหมือนท่านี้จะเป็นต้องจำเป็นต้องจับตัวแล้วก็ทุ่มลงล่างนะ แต่ว่าเราจับตัวไม่ได้นะไอ้พวกนี้ เดี๋ยวผมไปเก็บเกรดมาก่อนแล้วลองท่าเมื่อกี้อีกรอบนึง
煩わしい雑魚どもめ。
痛かったかしら。ごめんなさいね。
よし、このまま作戦を進めるぞ。助かったぜ。
นี่ท่านี้ ตะครุบตัวแล้วก็ เหวี่ยงลงนี่เป็นไง damage เสียหายร้ายแรง
人はお前と組んじゃまずいもんだ。ま、こういうこともあるか。
ここまで見てた。
大したことないわね。
神の天、嵐を呼ぶ D か。恐れはしねえ。今のうちに買っておくぞ。
任務が。
ちょっと暴れすぎたかしら。
やってくれるぜ。この船長の部下なら当然か。
俺を怒らせるな。アシュリー甘いと。
まだよくわからない。D の名を持つあなたたちは一体。
いい感じだ。この状況なら不安はねえな。
オーバーヒート。オーバーヒート。俺と組まねえか。いやとは言わねえよな。
戦い、絶対に負けらんねえな。
バイト。
甘い。
みんな、私はここまでみたい。
ごめんなさい。
逃げてみ
楽しく。ついいつもより力が入ってしまったの。
お前ならやってくれると思っていた。
サンジのお仲間か。お前もどうせ出来損ないだろ。
อ๋อเราโจมตีไม่โดนศัตรูเลย เรียบร้อยโรบินของเรานี่นะฮะตัวละครโรบินเนี่ยก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่
支配するのは俺だ。間違ってもお前たちじゃねえ。
ก็ถือว่าดีใช้ได้นะ ทุกคนว่ายังไงก็คอมเมนต์มาได้นะฮะ อ่า